สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ รายการร้ายสาระนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ มีเรื่องไม่ใช่ <laughs> ทำคลิปขี้โม้ ทำคลิปขี้โม้อีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะครับ มาชมสมเด็จวัดระฆังนะองค์ เป็นหลัก10 ล้าน นี่ สมเด็จวัดระฆังมูลค่าหลายล้านบาทคุณเด <laughs> โม้อีกต่างหากนะครับ ก็ พูดถึงนะพระสมเด็จนะครับ ก็คงจะใครๆหลายคนก็คงจะมีความชื่นชอบ นะฮะแต่ว่า มีความชื่นชอบมีความอยากจะครอบครองกันหลายท่านหลายคนนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ก็อยากจะ ก็ชอบพระสมเด็จนะฮะแล้วก็เจอก็ ถูกใจ นะฮะก็เก็บก็เช่าหาบูชามาเหมือนกันนะครับ อย่างองค์นี้นะครับองค์นี้ก็ เขี่ยกอง <laughs> เขี่ยกองประคองชีพนะครับเขี่ยกองประคองชีพเจอนะครับดู ลักษณะนะฮะนี่มีการ อะไรนะปิดทองด้านหน้าองค์พระด้วยนะครับด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ พิมพ์เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นสมเด็จวัดไหนนะครับ จะตีเป็นวัดระฆังเนี่ยก็คงไม่ใช่หรอกผิดพิมพ์นะผิดพิมพ์ ผิดพิมพ์ แต่ว่า ดูแล้วก็ชอบก็เลยทำเอามาทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแล้วก็พิจารณาร่วมกันว่า เป็นสมเด็จของวัดไหน <laughs> วัดไหนสร้างนะฮะหรือวัดท่าพระจันทร์สร้างนะครับ เอามาให้ ชมนะครับถ้า FC ท่านไหนนะพอทราบข้อมูลก็คอมเมนต์ใต้คลิป ให้ผมได้รับทราบด้วยนะครับ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ด้านหน้า เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ดูแล้ว ส่องดูแล้วเนื้อมัน นะ เนื้อมันดู เห็นแล้วก็เช่ามาแล้วค่อยมาหาวัดเอาทีหลัง นะฮะ ก็น่าจะ ที่แรกก็น่าจะเป็นนี่แหละสาย ทางกรุงเทพนั่นแหละภาคกลางนั่นแหละสร้างแต่ว่า เนื่องด้วยว่าเป็นพระสมเด็จส่วนมากจะหลังเรียบนะฮะจะไม่ได้บอกว่าวัดที่ไหนสร้างนะครับ เราก็ต้องจดจำพิมพ์นะฮะ เนื้อหาเอานะครับ ก็เลยหาที่ไม่เจอนะครับแต่ก็ คำว่าพระสมเด็จนะฮะก็เอาที่สบายใจนะครับเอาที่ชอบนะครับผมถ้าเช่าในราคาไม่แพง ก็ เช่าได้ นี่ <laughs> ด้านหลังนะฮะที่เห็นเป็นขาวๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะ เอามาบ้านนะด้วยความสงสัยจับส่องหน้าส่องหลัง แล้วก็ไปวางไว้ ที่แบบ ขอบโต๊ะทีนี้ลนแล้วมันเนี่ย ลนปุ๊บก็แตกปั๊บ พอแตกปั๊บความจริงก็เปิดเผยนะครับความจริงเปิดเผยเลย <laughs> ก็ เนื้อข้างในกับข้างนอกมันไม่เหมือนกันข้างในเป็นสีขาว ข้างนอกเป็นสีเหลือง ยังไงเนี่ยนะครับก็เหมือนปูนปัตเตอร์จัง <laughs> เขาเรียกว่า ผงพุทธคุณไหมผงพุทธคุณไหมหรือปูนปัตเตอร์กันแน่นะฮะ ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นการ ทำเลียนแบบนะครับหรือเปล่านะทำเลียนแบบหรือเปล่าเพราะว่ามันทำไมเป็นสองสีปกติมันต้องเป็นสีเดียวนะพระสมเด็จแม้กระทั่งแตกออกมาเนี่ย นะฮะผิวด้านนอกกับผิวด้านในมันเนี่ยมันก็จะเป็นสีเดียวกันแต่อันนี้เป็นสองสีไม่รู้ว่าเทคโนโลยีในการทำเขาทำยังไงเนาะทำดีว่ะนะฮะทำดี ทำด้านนอกสีหนึ่งด้านในสีหนึ่งด้านในเป็นสีเดิมสีขาวเหมือนปูนปัตเตอร์เลยแต่ด้านนอกเป็นสีเหลืองๆอมเหลืองๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยความจริงก็เปิดเผยขึ้นมาว่า เราก็ <laughs> เช่ามา อย่างที่ไม่เหมือนที่เราตั้งใจที่จะเป็นนะครับทำพระหลุดมือ ความจริงก็เปิดเผยได้ว่ามันเป็นคนละสี พูดง่ายๆก็ โดนของทำเลียนแบบมานั่นแหละครับ นะครับผม ก็ไม่ใช่ว่าFC นะไปเช่าพระมาแล้วจะมาทำหล่นมือแล้วมา ทุบพระดูเหมือนผมก็ไม่แนะนำนะครับ <laughs> นะครับอันนี้มันหล่นนะฮะก็เลยแตกกระเทาะมาเลยเห็นเนื้อด้านในว่า มันเป็นคนละสีนะครับ ก็การเช่าหาก็ต้อง เป็นอย่างนี้แหละฮะ มาต้องเจอซะบ้างมันต้องเจอเรื่อยๆแหละครับการเช่าพระต้องเจอ ของเลียนแบบนะของเลียนแบบทุกเกจิทุกสำนักที่ดังๆแล้วก็ต้องเจอ ตลอดอยู่แล้ว นะครับในการเช่าหานะครับแต่ว่า ถ้าดูเนี่ยเห็นไหมดูด้านหน้าอย่างเงี้ย ดูด้านหน้าดูพิมพ์ ทำไมมันดูเป็นธรรมชาติดีจัง เนาะ ดูดีดูดีเนียนตาดี นะฮะดูเนียนตาดีนะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าไม่กระเทาะเนี่ยก็ดูเป็นพระเนี่ยก็ดูเนียนตาดีนะฮะดู เนื้อแห้งๆนะฮะแก่งๆนะฮะแห้งๆนะครับแต่ว่า พอ ทำหล่นมือแตกเท่านั้นแหละนะฮะก็ กลายเป็นแบบ <laughs> แอบผิดหวังเล็กน้อยเลยนะครับในการเช่าพระสมเด็จของผมนะครับ นึกว่าจะได้สมเด็จองค์ละ10 ล้านเหมือนกับเขาแหละ <laughs> เผื่อฟุก <laughs> ชีวิตคงไม่ฟุกง่ายๆขนาดนั้นหรอกเนาะเพราะว่าสมเด็จนี่โอ้ยเถียงกันไม่รู้จบ จนแบบว่าผมก็แทบจะไม่อยากจะจับ ไม่อยากจับด้วยซ้ำแหละพูดถึงพระสมเด็จเนี่ยเห็นแล้วก็เขี่ยออกเขี่ยออกไม่ค่อยอยาก เช่าเท่าไหร่นะฮะเป็นอะไรที่ไล่กันเถียงกันไปเถียงกันมาไม่รู้ที่ไหน อะไรบ้างศึกษาเขาบอกถ้าดูเป็นมันก็เป็นว่างั้นผมก็ดูไม่เป็นดูยากอยู่สมเด็จนะครับผม อ้าวเราก็ ต้องนะฮะ คอยนะฮะศึกษา <laughs> กันต่อไปนะฮะเคลียร์กันต่อไปเผื่อเจอแบบนี้อีก จะ กล้าเช่าไหมเผื่อเจอแบบนี้อีกนะฮะ เราก็ต้องเสี่ยงแหละถ้ามันราคาไม่แพงนะฮะเพราะว่าการลงทุนกับความเสี่ยงก็อันแนวเดียวกันนะฮะ เราต้องละเอียดมากขึ้นในการ ดูพระสมเด็จหรือพระผงทั่วไปนะครับอันนี้ก็ ถือว่า เอาประสบการณ์สดๆร้อนๆนะมาเล่าสู่กันฟัง นะครับในการไปเขี่ยกองประคองชีพของกระผมเองนะครับ เจอแบบนี้เจ็บจุงเบย <laughs> ไม่เจ็บหรอกแล้วก็ไม่เข็ดหรอกนะฮะเรา ชอบนะฮะเราชอบแล้วก็ทำตามที่เราชอบนั่นแหละครับนะครับผม นี่ เหมือน ถ้าเป็นสีขาวนี่ออกวัดปราสาทเลยนะ ถ้าเนื้อสีขาวเนี่ยออกวัดปราสาทเลยนะแต่เผอิญมาทำเนื้อเป็นสีเหลืองเลียนแบบมาอย่างนี้สีออกนี่เหลืองๆอย่างเงี้ย ก็เลยแม่ เอาก้ำกึ่งนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ทำคลิป สั้นๆนะครับก็ ชม ในเรื่องของส่วนของพระเครื่องวัตถุมงคลหลากหลายกันไปนะครับ ใหม่บ้างเก่าบ้างเก่าบ้างใหม่บ้างแท้บ้างไม่แท้บ้างก็ดูปะปนกันไปชมเพลินๆนะครับว่างๆช่วงเช้าๆชมกันเพลินๆนะครับเป็น หลักพิจารณาร่วมกันนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับแต่เป็นมือเล่นสมัครใหม่ไม่ใช่มือเล่นพระไม่ใช่เพื่อนเล่นพูดว่าเล่นไม่ได้นะก็เป็นผู้นิยมพระเครื่องนิยมสะสมพระเครื่องมือเล่น มือสมัครเล่นมือใหม่สมัครเล่น นะฮะทำการเช่าหาทั่วไปแล้วก็มาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า จะได้ เป็นข้อมูลประกอบของ เพื่อนๆนะฮะที่ชอบ ในเรื่องราวของวัตถุมงคลเหมือนกันก็ ชมเป็นองค์ประกอบเป็นแนวทางในการสะสมนะฮะ ในการสะสม เป็นองค์ประกอบในการสะสมของทุกๆคนนะครับ ก็โอเคนะครับผมถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย <laughs> ในการไปเขี่ยกองนะฮะไปเขี่ยกองประคองชีพมาทำคลิป กันต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ